สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องเรานะคะ NoonJuu Together ค่ะ จะพาทุกคนไปเที่ยวตลาดน้ำกันค่ะ นี่ค่ะ วันนี้ที่เรามานะคะ ก็คือตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนั่นเองค่ะ เราไม่ได้มาเที่ยวที่นี่นานแล้วนะคะ วันนี้เราจะเก็บบรรยากาศภาพรวมๆมาให้ดูกันนะคะ เผื่อใครที่ยังไม่เคยมาหรือว่าเคยมาแล้วเราคิดถึงบรรยากาศตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะคะ ก็เก็บภาพมาให้ชมกันค่ะ วันนี้เราขับรถส่วนตัวมานะคะ ก็มาจอดข้างในลานจอดรถหน้าข้างๆตลาดนะคะ พอมาถึงแล้วนี่ค่ะ ก็จะเจอโซนที่เป็นขายต้นไม้ อุปกรณ์ทำสวนอะไรเงี้ยค่ะ ก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ราคาไม่แพงเลยนะคะ เมื่อกี้เข้าไปดูก็แบบเริ่มตั้งแต่ต้นแบบ10 บาท 20 บาทก็มีค่ะ ต้นเล็กๆ นี่ค่ะ มาถึงแล้วค่ะ ถ่ายกับป้ายนิดนึงนะคะ ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะคะ ว่าเดี๋ยวนี้ข้างในมีอะไรขายเยอะขึ้นไหม หรือมีอะไรใหม่ๆบ้างนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนอาหารเลยค่ะ ก็มีหลายอย่างทั้งหมูสะเต๊ะของทอดก๋วยจั๊บน้ำข้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ข้าวขาหมูขนมครกเนี่ยมีทุกอย่างมีเยอะมาก ใครชอบทานอะไรแบบไหนก็เลือกซื้อได้เลยค่ะ อันนี้เราอาจจะไม่ได้เจาะจงรายละเอียดว่ามีอะไรร้านไหนนะคะ เราจะถ่ายภาพบรรยากาศรวมๆมาให้ดูนะคะ ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งที่เนี่ยค่ะ เขาก็จะเปิดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ แล้วก็เปิดตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นเลยค่ะ ใครว่างๆไม่ได้ไปไหนมาหาของกินของใช้ที่นี่ได้เลยค่ะ ก็ขายทั้งเสื้อผ้าอาหาร ผักผลไม้ คือมีเกือบทุกอย่างอะค่ะ ก็คือเหมือนเป็นตลาดนัดอย่างหนึ่งนะคะ คนก็เยอะแยะมากมายเลยค่ะ แล้วก็มีของกินเยอะมาก อันนี้จะเป็นโซนขายของก่อนนะคะ แล้วของกินก็จะมีอีกโซนหนึ่งข้างในเนาะ เดี๋ยวเราจะเดินทะลุเข้าไปเรื่อยๆเลยค่ะ เสาร์อาทิตย์ใครไม่ได้ไปไหนก็มาเดินเที่ยวเล่นได้นะคะที่นี่ พ่อค้าแม่ค้าก็น่ารักค่ะ เขาก็พูดจาสุภาพไพเราะนะคะ นี่ก็มีแบบบางคนเขาก็ทำสดใหม่ตรงนี้เลยค่ะ ยืนรอหน้าร้านกันเลย อันนี้อะไรเอ่ย อ๋อ ถั่วตัดนะคะ ของกินของใช้ของมือสองเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แล้วก็ด้านในก็มีวัดด้วยนะคะ ใครอยากไหว้พระก็เดินทะลุเข้าไปไหว้พระได้เลยค่ะ มีวัดอยู่นะคะ นี่แล้วก็ขอเก็บบรรยากาศมาให้ดู ให้เพื่อนๆดูนะคะ จริงๆที่นี่เราก็มาหลายครั้งแล้วค่ะ แต่เราไม่ค่อยได้ถ่ายลงนะคะ แต่วันนี้เราจะเก็บภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนๆดูค่ะ คนคึกคักเลยค่ะ คนเดินเยอะเลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะเดินไปเลย อันนี้เราก็เหมือนไปทำธุระมา แล้วก็เดี๋ยวจะมาหาอาหารทานในนี้เลยนะคะ หาข้าวกิน นี่ค่ะ จุดถ่ายรูปอะไรก็มีเยอะแยะเลยค่ะ หลายที่เลย คนก็เยอะค่ะ มีหลายซอยซอกแซกมากๆเลยค่ะ ถ้าใครมีเวลาก็สามารถเดินไปเรื่อยๆได้เลยนะคะ เดินเป็นวงกลมได้เลยเนี่ย พระท่านก็มาให้พรนะคะ ขวามือนี่ก็จะเป็นโซนอาหารนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเดินเข้าไปข้างในก่อนค่ะ ว่ามีอาหารอะไรน่าทานอีกไหม ก็เป็นโซนอาหารทั้งหมดเลย ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ อาหารตามสั่งอะไรเงี้ยค่ะ มีเยอะมากๆเลยค่ะ อาหารขนมหม้อกงหม้อแกงอะไรมีหมดค่ะ นี่เดี๋ยวก็จะเดินไปเรื่อยๆ ใครอยากทานน้ำร้อนก็แวะซื้อน้ำได้เลย อันนี้เราก็มาสุดตรงที่ร้านลูกชิ้นค่ะ เขาบอกว่าเป็นลูกชิ้นปั้นสดเราก็เลยต่อแถวรอนิดนึง <laughs> ชิมของเขาหน่อย แล้วก็ปั้นสดๆให้ดูแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะได้แล้ว คนละถ้วยเลย ไม่ต้องแย่งกันค่ะ กินคนละถ้วยเลย อันนี้เดี๋ยวเราจะไปหาร้านข้าวต่อนะคะ ก็เดินไปเรื่อยๆค่ะ บรรยากาศก็โอเคเลยค่ะ แบบถึงแม้จะร้อนแต่ว่ามันก็คึกคักสนุกดีค่ะ ดีกว่าฝนตกนะคะ ถ้าฝนตกอาจจะเที่ยวยากนิดนึง เราก็มาสุดที่ร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะ ที่ตรงโซนอาหารเมื่อกี้ค่ะ ที่เราเดินผ่านไปแล้วก็มากินลูกชิ้นนะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นเพิงๆ เขาก็ช่วยกันขายค่ะ จะกินร้านไหนก็ได้ ตรงนี้นั่งตรงไหนก็ได้นะคะ แล้วก็ไปสั่งแล้วก็เดี๋ยวเขาก็มาเสิร์ฟค่ะ นี่ค่ะก๋วยเตี๋ยวต้มยำ น่าทานมากค่ะ แล้วก็รสชาติก็ใช้ได้เลยนะคะ ได้เยอะมาก แบบคุ้มมากเลยค่ะ ชามนี้น่าจะประมาณ 40-50 ประมาณนี้ค่ะ จำราคาแน่ๆไม่ได้ แต่ว่าแบบไม่แพงค่ะ ราคาไม่แพงเลย แล้วก็ได้เยอะด้วย กินเกือบไม่หมดค่ะ เพราะว่ามีลูกชิ้นด้วย เขาก็มาเสิร์ฟให้นะคะ เราก็สั่งเราจะกินแล้วก็ได้ค่ะ ในนี้ก็มีอาหารตามสั่ง หอยทอด ก๋วยเตี๋ยว เย็นตาโฟ ข้าวขาหมู มีครบเลยค่ะ แต่เราไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ แล้วก็สั่งที่เราจะกินเท่านั้น นี่ก็เดินชมไปเรื่อยๆค่ะ ในคลิปนี้อาจจะไม่ได้บรรยายอะไรเยอะนะคะ เพราะว่าเราก็เก็บบรรยากาศมาให้ดู มาเดินเที่ยวกันค่ะ เก็บบรรยากาศการเดินเที่ยวของเรามาให้ดูกันนะคะ เผื่อใครไม่ได้มานานแล้วอยากมาก็มาเดินดูได้ค่ะ ใครเห็นอะไรอยากกินก็มาซื้อที่นี่ได้นะคะ ไม่ไกลกรุงเทพเท่าไหร่ค่ะ ผลไม้อะไรก็มีหมดเลย ตอนขากลับเนี่ยเราก็ได้ของกลับบ้านนิดหน่อยนะคะ นี่เราก็มาแวะทานไอศครีมค่ะ คุณลุงคุณป้าก็น่ารักค่ะ ชวนคุย แล้วก็เราก็คุยกับแกนิดหน่อย แล้วก็ซื้อขนมแกค่ะ ซื้อไอศครีม อากาศร้อนค่ะ ต้องทานอะไรเย็นๆหน่อย นี่แบบนี้เลยค่ะ น่ารักมาก ไม่แพงนะคะ ว่า 30-40 ประมาณเนี้ยค่ะ แบบได้หลายไอติมหลายลูกเลย กินด้วยกัน2คน นี่ก็เดินจนจะรอบแล้วค่ะ เดินไปเรื่อยๆ นี่ค่ะ ของที่เราได้กลับบ้านก็เป็นผักแล้วก็อาหารนิดหน่อยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ